มาตรวจหน้างานดูความเรียบร้อยอีกครั้งครับกับสถานพยาบาลศูนย์รักษามะเร็งซึ่งเตรียมจะเข้างานติดตั้งอุปกรณ์เร็วๆนี้ สายอุปกรณ์ต่างๆ wiring เตรียมตัวไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโถงล็อบบี้นะครับผมซึ่งถ้าเปิดเข้ามาแน่นอนว่าเปิดประตู main หลักเข้ามาก็จะเจอที่โถงนี้นะครับก็จะมีความยากของงานวันนี้ครับก็คือจะเป็นฝ้าที่สูงประมาณ6เมตรกว่านะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปติดตั้งข้างบนแน่นอนว่าต้องใช้นั่งร้านแล้วก็สายเนี่ยเราเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตามผังของโถงในชั้นหนึ่งครับเราก็จะเป็นจริงๆต้องใช้คำว่าห้องนี้จะเป็นห้องออฟฟิศหลักนะครับซึ่งจะมีทางเจ้าหน้าที่ staff คอยอยู่เกี่ยวกับ back office ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราวางตำแหน่งของตัว control ไว้เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับตำแหน่งที่บอกว่าสายต่างๆลงต้องบอกว่าเราเดินแยกมาทั้งหมดนะเพื่อขจัดปัญหาแล้วก็วางแยก system เวลามีปัญหาอะไรจะได้ service กันได้นะครับ จากโซนที่เป็นออฟฟิศนะครับด้านหลังก็แน่นอนครับจะเป็นในห้องของการตรวจแล้วก็ทรีทเมนต์รักษาต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าจะมีอยู่ทั้งหมด11ห้องนะซึ่งแต่ละห้องก็จะเป็นห้องย่อยที่เป็นห้องขนาดเล็ก ซึ่งเราใช้ amp ครับในการ control เนี่ย ส่งสัญญาณจากในห้องที่เป็นออฟฟิศแต่ว่าแต่ละห้องเองเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีการควบคุมซึ่งจะมีลำโพงฝังฝ้าอยู่1ตัวและเราก็เตรียมในเรื่องของสวิตช์ตำแหน่งที่เราจะลง volume ไว้เพื่อให้ control เสียงได้ของแต่ละห้องของตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องแรกให้ดูตัวอย่างแล้วก็ห้องที่2การทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมรอติดตั้งครับเช็คสายเช็คอะไรหน้างานกันเรียบร้อยแล้วเราเตรียมพร้อมไว้แล้วนะเดี๋ยวรอใกล้ๆ cleaning งานต่างๆ finishing ต่างๆเสร็จเราก็จะเข้าเตรียมตัวติดตั้ง ก็เรียกว่าตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินยาวนะครับซึ่งเป็นส่วนกลาง ก็จะมีอย่างที่บอกไปว่าห้องฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นทรีทเมนต์ทั้งหมดการรักษาทั้งหมดประมาณ11ห้องนะครับผมแล้วก็โถงทางเดินกลางเนี่ยแต่ละโซนเราก็จะมีการติดลำโพงที่เป็นลำโพงฝังฝ้าซึ่งเป็นการสร้างบรรยากาศต่อจากโถงหลักที่เป็นโถงของฝั่งของล็อบบี้นะครับผม ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะมีห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นห้องที่เอาไว้จัด อีเวนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานประชุมงานเวิร์กช็อปหรืองานอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็แน่นอนครับระบบเสียงเราก็ยังคงเดินไว้ครบทั้งหมดนะฮะจะต่อจาก main หลักที่ในส่วนของห้องออฟฟิศนะครับผม ก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่กว่าห้องที่เป็นทรีทเมนต์ต่างๆเยอะเลยทีเดียวเรียกว่าประมาณ80 กว่าตารางเมตรได้นะครับผม และในส่วนที่เป็นงานอาคารครับแน่นอนว่าการ service ลูกค้าก็ต้องมีในโซนของห้องน้ำก็จะมีแบ่งทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงซึ่งทางเจ้าของก็ brief ไว้ว่าอยากจะให้มีเสียงในทุกส่วนองค์ประกอบนะครับก็ เตรียมตัวติดตั้งเร็วๆนี้นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้น2นะครับซึ่งจะเป็นโถงที่ขึ้นมาจากทางด้านชั้นล่าง ห้องแรกของเราก็จะมีห้องที่เป็น ทางนี้ทำเป็น Cooking Class นะครับแล้วก็จะมีระบบเครื่องเสียงติดแยกอยู่1โซนนะครับแล้วก็ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ทะลุกันนะครับเป็น Cooking Class จะมีลำโพงฝั่งฝ้าแล้วก็แอมแล้วก็อย่างที่บอกครับฝั่งนั้นก็จะเป็น station สำหรับจัดเลี้ยงอะไรต่างๆด้วยนะครับผม ในโซนถัดมาครับก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องต่างๆแล้วก็โถงทางเดินนะครับ รวมไปถึงแน่นอนครับในห้องน้ำชั้น2นะครับก็จะมีตำแหน่งของลำโพงเรียกว่ามีลำโพงอยู่ทุกจุดสำหรับต้องสร้างบรรยากาศเสียงให้กับภายในอาคารนะครับก็ซึ่งเตรียมที่จะติดตั้งเร็วๆนี้ครับผม งานนี้แน่นอนครับว่าเลือกใช้ลำโพงคุณภาพ Wharfedale WCM65 ลำโพงฝั่งฝ้าคุณภาพไฮไฟเต็มระบบใช้ถึง45ตัวในระบบครับผม สำหรับแอมเราเลือกใช้ TOA A3240DM เป็นแอมสำหรับงานระบบโดยตรงและก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธใช้งานง่ายแบ่ง4ตัวสำหรับ4โซนครับ สำหรับใครที่สนใจงานระบบเสียง สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยหรือส่งแบบมาคุยกันได้ที่ HiFi Tower ครับ